สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปดูของแปลกในฟาร์ม ก็ไปปีนเขาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ เมลิซ่าจะโชว์ตัดหญ้าให้ดู
Yeah.
ส่วนในลิช ชี่ก็จะแกล้งน้อง
I knew you. I knew.
เดี๋ยวดูลิชชี่นะ เดี๋ยวดูนะ
Oh my god! <laughs> You can't even catch it.
Bye.
If you can't catch it, then no one can.
Okay.
พอละ ขำพอละ เดี๋ยวไปเดิน hiking กันดีกว่า
Mm.
Actually, they're kind of hard. Look, they're hot.
ฝั่งนี้เดินลง ค่อยเดินง่ายหน่อย ไม่ค่อยเหนื่อย ในป่ามันก็ไม่มีอะไรแหละนะ แต่ว่าเรามาเดินศึกษาธรรมชาติกับเด็กๆ ดูไปรอบๆ ดีกว่าให้เด็กเล่นเกมที่บ้านเนาะ โอ้ยดูต้นไม้ต้นนี้ดิ ต้นใหญ่มาก ไม่รู้กี่ร้อยปี
Hey, Daddy, I just did a poo that didn't look like cow poop.
ริช ชี่เจออะไรอีก แล้วเนี่ยเจอของแปลกแล้ว ดูดูเร็ว ดูเร็ว
Mommy, look! What that kind? I don't think coyote.
อันนี้ของตัวไหนรู้ไหม ของแรคคูนนี่นี่ตัวนี้
They look different.
ตัวนี้
Oh yeah.
What? We found a different kind of poop.
Oh, yeah?
And it's not coyote poop.
Well, these gopher holes right here.
This is the squiggly one, and that's the soft one.
เจอต้นไม้ใหญ่อีกแล้วนี่สามต้นเลยนะ
Look.
Huh?
เนี่ย
That's the soft one.
โตติดกันเลย
Soft one. This is from that.
Yeah.
ริชชี่บอกว่าไอ้ไม้ที่มันถือเนี่ยมาจากไอ้ต้นเนี้ย
Okay.
ไปเดินกันต่อ
Another, look at this tree.
That's a high tree.
เจอต้นใหญ่อีกแล้ว ร้อยกว่าปีมั้งเนี่ย ตอนนี้ก็เดินไปข้างๆลำน้ำเนี่ย เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดูเมลิซ่านะ
Step on it.
You have to step on that.
มิซ่าบอกให้ลิชชี่เนี่ยเดินข้ามมาเหยียบมัน
Here, step on this.
ไว้
Step on this. Step on this one.
เดิน ข้ามมาเหยียบ ด้วย
Step on it. No, step on it.
Step on it.
Yeah, step on it.
Why would I step on it when I can go down?
ไม่ฟังน้องเนี่ยไปได้
That why Melissa say you step on it.
โดน โดน โดนทิ่มเข้าไปแล้ว
They point your butt.
You stupid pointy plant!
นั่นไงล่ะ น้องหวังดีแหม บอกให้ step on นี่ทำเฉย ฉันไปได้
I did not think of this.
Guys, look!
I remember that tree well.
ลิชชี่ไปเจอต้นพัน โคนทีเนี่ย
Get as many of pine cones as you can for the collection.
มัน หัก ก้านใหญ่เลย
Look.
Mm.
This tree might have bugs, but the other one doesn't.
Yeah.
อืม จะเก็บกลับบ้านไปเล่น อีกแล้ว
If there, cause if there's no, if there's no bugs when I, if there's no bugs when I was up there and nothing hit me, if there was no bugs were hit me when I was up in the tree, then there's definitely uh,
Do look. มัน อืม
ก็เล่าเรื่องต้น พานโคนทีเนี่ย
no bugs in that one. Oh yeah, bulldozing.
ไปเดี๋ยวพาไปอีกฝั่งเนี่ย
Yeah, we bulldoze.
อันนี้ต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆ มันขึ้นเขา ดูหญ้าข้างทางนี่แห้งสูงเชียว ตรงนี้ไม่มีใครเดินเข้ามาเนี่ย เมลิซ่าเดินนำขึ้นไปนู่นแล้ว นี่ต้องเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นทางขึ้นเขา เห็นไกลๆไหมบ้านเราอยู่นู่น
Good thing you bring your gun.
Animals use this too.
Yeah.
We see that bear, we're gonna kill it.
It's easy for us. It's easy for animals. Animals walk through here.
Daddy?
And they gotta go over there.
Daddy.
Then why walk down here?
อันนี้เป็นทางเดินขึ้นไปเนี่ย เด็กๆก็ถาม daddy เนี่ย พวกสัตว์มันก็เดินทางนี้ด้วย daddy อธิบาย เดินไปเนี่ยไปเจอของแปลกแล้ว นี่นี่นี่ ของหมาป่าเนี่ย โคโยตี้นี่หมาป่านะ
We've came so far, and it's only been halfway.
Yeah.
Yeah.
Wow, we have to go so.
It's halfway.
Look how much we have farther we have to go.
Yeah.
Daddy เดินไปนู่นแล้ว ตามไปลูก
Keep going.
เจออีกแล้วเนี่ยของแปลก
Midnight. I'm joking.
โอ้ อันนี้ หมีด้วยเนี่ย
I'm on it. Go.
รอยเท้าหมีนะเนี่ย เดี๋ยวมาวัดรอยเท้ากันหน่อย ดูว่าเท้าหมีกับเท้าเรามันใหญ่เท่าไหน เป็นไงล่ะ นี่เท้าเรา เดี๋ยวเท้า daddy มั่ง อือหือ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยหมีตัวเนี้ย ซูมอีกที ดูชัดๆ อันนี้รอยเท้าที่มันเดินนี่ ปาหมดละ
Guys, good
Daddy,
Yeah.
thing about hey.
are we gonna if if we see a bear, are we gonna shoot it?
Uh, no.
Okay.
I mean.
What if it chases us?
Then we'll shoot.
Okay.
โอเคค่ะ วันนี้ก็เดินขึ้นมาสูงมากเลยข้างหลังเขาในหลังบ้าน ดูบ้านที่อยู่นู่นนี่เราเดินจากตรงนู้นมานะเนี่ย ตรงรถที่จอด โอเคค่ะ ช่วงนี้พักงานจากซ่อมบ้านเลยแวะพาไปปีนเขาหลังบ้าน เดี๋ยวไว้มีคลิปหน้าใหม่ๆ จะอัพมาให้ดูอีกนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมใครชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ